บ้านหนองคันนา ดอกเยอะมากปีแรก ไม่หวาดไม่ไหวเลย
บ้านพี่ทอยนะคะ
ทำสารไปสิบห้าวันเดือนไหนนะไอ
อืม
แต่งดอกออกค่ะมันเยอะมาก
ไอเดือนไหนนะหลัง
ไอตัวที่
ปลายปลายเดือนตุลาเนาะเราทำ
กินฟรีอยู่ฟรีต้องไม่เอาออกนะคะ ต้องมาเอาออกมา คัดไว้ เนี่ยค่ะมือแต่งดอก
มือดึงดอก
ดูครับดูครับเมียบอกว่าสามสิบลูก
ต้นนี้จะเอาไว้สามสิบลูกนะคะ ปีแรก
สามสิบลูกเลย
ทำ
พวง
สาม
ทุเรียน
ละสาม
สามสิบลูกออกปุ๊บ
เอาพวงละสามเลย
ต้นตายเลย
ไม่มีตาย
ไม่มีค่ะ สูตรนี้
ยังไม่เคยเห็นต้นตายจริง
สูตรสวนWasana รับรองได้กินค่ะ ปีนี้ปีแรก ออกดอกซะเต็มเลยนะคะ ดู อันนี้ อันนี้ อันนี้แต่ง อันนี้ไว้แล้วนะ อันนี้คัดไปแล้ว อันนี้ อันนี้พวงล่างนะคะ นี่กิ่งนี้เอาไว้แค่นี้ คัดไปทีละกิ่งค่ะ โยนใส่ตากล้องด้วย
โยนใส่หัวเลยครับ
นั่นนะคะ ต้อง ต้องคัดออกตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้รอให้ ดอกบานด้วยหางแย้นะคะ ออกตั้งแต่ดอกมะเขือพวง เขือพวงใหญ่เนาะ
อืม
ก็เข้าหัวกำไรใกล้จะดอกบานแล้วค่ะ ตอนนี้ นะคะ ให้ดูประมาณนี้ ต้นนี้ห้าปีแล้วนะคะ
ดอกสมบูรณ์มาก
เนาะ ดอกสมบูรณ์มากเลยออกมาเพิ่งจะออกมาข้างในดูสิคะสวย
ห้าปี
ดูดอก
มากเลยนี่ค่ะ
สมบูรณ์นะดอกครั้งแรก
ครั้งแรกของเขาค่ะ
ออกมาตกใจเลย
ทำสารสองอาทิตย์ออก
ออกมาเยอะแยะเลยค่ะ ดูค่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวเลย
สั่งได้นะคะ
แสดงว่าอยากโดนนานแล้ว
<laughs> ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสวนวาสนาดูใบนะคะ
ดูใบถ่ายดูใบสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ดอกจะบานแล้วดูใบเนี่ย
ใกล้จะบานแล้วค่ะดอก
ใบสมบูรณ์มาก
บานใบสมบูรณ์มาก สวยงามค่ะ ดูสิคะ สวยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวนWasana ใครอยากได้ดอกบอกสวนWasanaจัดให้เลยค่ะ